โจทย์ของทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้นะครับก็คือเป็นการต่อยอดพัฒนานะครับลายผ้าราชาบุรีกาบโอ่งนกคู่ครับที่มีความเป็นวิถีนะครับของความเป็น8ชาติพันธุ์แต่สิ่งที่เรารับมาในครั้งนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ ของความเป็นราชบุรีทั้งหมด ถามว่ายากไหมก็อย่างที่เห็นแหละครับ แต่เราก็ต้องไปให้ถึงสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับเราก็มีภาพแล้วครับที่เราจะเดินไปแบบไหน ผมว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับเป็นฟันเฟืองสำคัญครับที่จะขับเคลื่อนและผลักดันนะครับโครงการนี้ให้สำเร็จไปสู่เป้าหมายครับ
ค่ะพอได้ไอเดียจากโครงการนี้นะคะ ก็ทำให้ตัวเฟิร์สเองรู้สึกว่าอยากจะได้ตุ๊กตาที่เป็นแมสคอตของจังหวัด แต่ว่าต้องเป็นแนวที่ร่วมสมัยนะคะ เราก็เลยเอา แนวคิดด้านเรื่องของการเป็นแบบแฟชั่นนะคะ ลงมาในการออกแบบตุ๊กตาด้วยค่ะ ก็เลยได้เป็นน้องตุ๊กตาที่เป็นตัวคนนะคะ เราก็อยากให้เป็นเด็กผู้ชายที่ร่าเริงสดใสนะคะ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ของจังหวัดนะคะ แล้วก็ใช้จุดเด่นของจังหวัดที่เวลาผู้คนทั่วไปเขานึกถึงจังหวัดราชบุรีเขาก็จะนึกถึงโอ่งมังกรใช่ไหมคะ เอามาเป็นแนวคิดในการออกแบบเครื่องแต่งกายของตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ
พูดถึงเรื่องผ้าไทยหรือผ้าจก เราเอาลายมาพัฒนาให้เป็นร่วมสมัยนิดนึงเพื่อให้เป็นวัยรุ่นขึ้น อย่างงานนี้พี่ก็จะเอาลาย นกคู่ที่เขาพัฒนาแล้วนะคะ มาทำเป็นจี้ห้อยคอ ซึ่งเอาผ้าราชบุรีออกแบบลายพัฒนามาทำลูกปัดประกอบ แล้วก็ปักใหม่ทุกอัน อย่างเป็นงานเซรามิกเราก็จะเอาลายบางลายที่พัฒนาแล้วเนี่ยมาเขียนบนเซรามิก
โดยรายละเอียดที่เขาให้มามันเป็นลายผ้าทอถึงจะทำเป็น artwork แล้วนะรายละเอียดก็ยังเยอะอยู่สำหรับบาติกนะแต่เราก็เอามาตัดทอนในเส้นที่บางส่วนแต่หลักๆแล้ว เรา เอาตัวเขาเรียกว่าอัตลักษณ์คือตัวที่มันเป็นของมันเนี่ยคือมองปุ๊บเนี่ย ก็ยังคงเป็นตัวอย่างลายนกคู่อย่างอะไรเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่า อาจจะมีสีหรือว่ามี background ที่มันเปลี่ยนไป
เมื่อโลกเปลี่ยนเราก็พร้อมที่จะปรับ เราจะทำยังไงให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราได้รับการสืบทอด พัฒนาและต่อยอดเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่า เราก็แอบหวังเล็กๆนะคะว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้การพัฒนาต่อยอดลายอัตลักษณ์ผ้าของราชบุรี จะทำให้ทุกคนได้ โอ้ ราชบุรีเรามีลาย